ไปเริ่มต้น
อืม
แต่ก็ โดนลูกเล่นสารพัด
ครับ อืม
นะฮะ ก็ฟาวไอ้นี่ขนาดฟาวจนถึงขั้นเราเจ็บใจมันยึดของเราไปเนี่ยเราฟ้องศาล
อืม อืม ครับ อาอาอา
ผมไปจ้างบริษัท
อือฮะ
ของประเทศอังกฤษเนี่ยให้ของฝรั่งเศส
อืม ทนายเป็นทนายครับ
ทนายความ ก็ฟ้องเข้าเมืองหลวงฟ้องทำเรื่องทำราวเลยนะ
อืม อะฮะ
แต่ว่า10 ปีแล้วผมชนะให้ผมกลับไปแบบผมยอมแพ้แล้ว
อา <laughs>
<laughs> หมดตัว
สู้คดีจนหมดตัว
ว่า ตอนวันที่หมดตัวเนี่ย
อะฮะ
ลูกน้องผมอยู่ข้างใน20 กว่าคน
โอ้
นะฮะแล้วก็ เดินทางมาถึงวันหนึ่งเนี่ย เขายังลบพุ่งไม่จบ
อ๋อโอ้โฮ
นะฮะลบพุ่งไม่จบไอ้เราก็ด้วยความที่ อยู่ในเมืองมันก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร
ครับ
นะฮะ
อืมรอบนอกก็ยังบึมบัมๆกันอยู่
เมืองจะโบราณหน่อยเก่าๆหน่อยไม่เป็นไรแต่เราก็ตั้งใจจะสร้างโรงแรมเนี่ยแหละ
อืม อืม
นะฮะเพื่อหวังว่ามองการไกลว่าอีก 2-3 ปีตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่
อ่าเมื่อทุกอย่างสงบ
เพราะว่ามันเข้าทางไทยได้
ครับอื
อรัญเข้าไป100 กว่าโล
ม อ๋อครับ
นะฮะ แล้วเข้าไปที่นั่นเนี่ย เขาก็สร้างโรงแรมเพราะคนไทยในอดีตรัชกาลที่5เนี่ย
อืม ครับ
ที่บอกว่าเรายกพระกระบองเสียมราชศรีโสพลอะไรเนี่ยเพื่อชดเชยไม่ให้ฝรั่งเศสมาย่ำยีเรา
เออ ครับครับ เออ ครับ
นะฮะก็ตัดตรงนี้ให้
อ๋อ อา
ปรากฏว่าข้างในยังมีคนไทยหลงเหลืออยู่พอสมควรเพราะเรารู้สึกได้เวลาไปคุย
อ๋อครับ ครับคุยภาษาไทยเลยเออ
ปั๊บเขาบอกคนไทย คุยภาษาไทย
ครับอะฮะ
นะฮะ แล้วพอผมทอดกฐินเนี่ยโอ้โหมากันมืดฟ้ามัวดินเลย
โอ้ โฮครับ
มากันเยอะคนไทยคนสยามมานะฮะแต่ก็
เออ
เสริมกันอ่ะ
ครับครับ
ก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเพราะทอดกฐินผมเงินได้มากกว่ารัฐบาลอีก
อืม อ๋อตอนนั้นฮุนเซนขึ้นมายังตอนนั้นฮุนเซนขึ้นมายัง
รัฐบาลทอดกฐินที่พนมเปญเนี่ย ได้เงินน้อยกว่าผมอีก
โอ้โฮบารมีฮุนเซนยังเทียบไม่ได้คุณวิชัย
ขนา ด
<laughs> อะฮะ
มัคคทายกทะเลาะกันอ่ะเพราะอ่านศูนย์คือเงินเขาเล็กมากเงินเรียว
อา อาๆๆครับ ครับ
เล็กมากเนี่ย มัคคทายกอ่านได้เงินแล้ว ทอนเสร็จแล้วทุกคนอ่านแล้วมันไม่ตรงกัน
เออ
นะเรารู้ รุ่นคุณยังรู้จัก หน่วย10 ร้อยพันหมื่นโกด
พันหมื่นแสนล้าน อ๋อโกรธโกรธ
คุณยังเคยได้ยินโกดมั่งแต่ถ้ารุ่นที่
ล้านล้านแล้วไปโกรธอะฮะ ไม่มีแล้ว
รุ่นใหม่ไม่รู้จักคำว่าโกดละ
ครับครับ
นะฮะ ตอนนั้นต้องกี่ร้อยโกด
เออ เออเออ
กี่พันโกด
อะฮะๆ
นะฮะเพราะเงินมันเล็ก
ใช่ๆอืม
จะอ่านไม่ตรงกัน คือตกศูนย์เกินศูนย์กันไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
แล้วแค่นั้นมอบวัดถวายวัด
เออ อะฮะๆ
นะก็เป็นเรื่องที่โจ๊กมาก
อืม อืมอืมอะไรที่มันเป็นแรงดึงดูดให้เงินเงินเงินกฐินเนี่ยได้เป็นกอบเป็นกำมากมายก่ายกองแม้กระทั่งฮุนเซนยังไม่มีบารมีเท่าคุณวิชัย
ก็ ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นสิ่งที่บังเอิญว่าผมได้
<laughs> เออ
สิทธิ์ในการเอารถ10 ล้อสมัยนู้นรถ10 ล้อข้ามแดนได้นี่ก็ถือว่า
ครับ แต่เพียงผู้เดียว
แต่เพียงผู้เดียวเลย
โอ้โฮผูกขาดโลจิสติกส์เขมรตั้งแต่บัดนั้นเลยนะอะฮะ
เพราะว่าผม เมื่อ 40 ปีก่อนเหตุผลเพราะว่าผมไปรับงานเซ็นสัญญากับ
ครับ อะฮะ
สหประชาชาติเพิ่งเข้าไปตั้งใหม่และสหประชาชาติสแกนดิเนเวียนเนี่ย
โอ้ ครับ นี่นะ อะฮะ
มีหน้าที่สร้างโรงพยาบาลให้เมืองพัตตะบอง
อ้อครับ
นะฮะ
อะฮะ
มันมีโรงพยาบาลเก่าอยู่ต้องไปรีโนเวทแล้วก็เติม
อืมอืมอืม
แต่สิ่งที่เขาขาดคือน้ำ
ครับอ้อ
เพราะผมก็มาเซ็นสัญญาจะเอาแท้งน้ำ60
ครับ
คิว
อืม
จากกรุงเทพเนี่ยไปติดตั้งให้แล้วก็เดินท่อให้โรงพยาบาลใช้เพราะมันเป็นเรื่องที่เจ้าแขวง
ครับ อืม อา อ๋อ
เห็นว่าสำคัญให้ผมได้สิทธิ์
ครับ
เพราะว่าเขาจะต่อเติมต้องเอาปูนผมว่าขนปูนให้
เออ อา
จะเอาอะไรผมว่าขนให้
ครับอืม
นะก็เป็นโลจิสติก
อ
วิ่งอยู่คนืเดียว
มอ๋อถือตั๋วแต่เพียงผู้เดียว
ฮะ
<chuckles> ครับ
ก็มีอยู่วันหนึ่งเอา ส่วนตัวเราก็กำลังสร้างโรงแรม
เออ โรงแรมอะฮะ
ซึ่งเจ้าแขวงก็อยากให้มี
ครับอืม
นะฮะเพราะการอนุมัติเนี่ย
อืม
อนุมัติด้วยความเต็มใจเพราะว่าคนคนนี้มาทำประโยชน์แน่
ครับอืม อืมอืม
นะฮะเพราะเรา
ไม่ต้องมีการวิ่งเต้นไม่ต้องมีการหยอดน้ำมันอะไรเลยให้มาอย่างนั้นเลยเออครับ
ไม่มี เราก็ทำหน้าที่ของเรา ในความ เว้าซื่อๆอย่างเงี้ยคุณเอาอะไรผมมาหาคุณจ่ายเท่านี้ผมโอเคก็จบ
เออ ครับ อืม อืม อา
แล้วเราก็ไม่ได้คิดเอากำไร
ครับ
รู้แต่ว่าเฮ้ยบิวให้เมืองมันเกิด
อืม อื
นะช่วยเจ้าเมืองเจ้าแขวงสหประชาชาติ
มๆๆ ครับ ครับเออ
นะฮะ ก็เป็นที่มาของการเข้าออก
อื
ระหว่างสร้างโรงแรมผมก็สั่ง
ม
เสาเข็ม
อืม
M-Pack รู้จักมาเสากลมๆแล้วตรงกลางมีรู
อืม อา อาสำหรับอะฮะ
มีเข็มอ่ะ ด้วยความที่เราไม่ใช่วิศวกร
ครับ
เราก็มั่วก็ไม่รู้สั่งเนี้ยแล้วก็ขนเข้าไป
อืม ครับ
ชาวประชาติ เขางงเขาบอกเฮ้ยอยู่เอาไอ้พวกนี้มาได้ไง
<laughs> ครับ
เขาอยู่พัตมองเขางงมาก และแต่ทุกคนจะมากินข้าวที่โรงแรมผมเพราะว่ามันมีตึกเก่าอยู่มันเป็น sport club ไง
<chuckles> เออ ครับอ๋อ อ๋อ ครับครับ
sport club แล้วก็ตอนหลังโอนให้ทหาร
อืม อืม
ทหารก็เซ็นสัญญาให้ผมเช่า
อืม ให้เช่า
แล้วผมก็
อ๋อ
ทำโครงการว่าผมจะสร้าง
ครับ
wing ต่อไป
อา
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเอาเสาเข็มมาตอนที่ข้ามด่าน
ครับ อื ม
ศุลกากรเขมรไม่รู้จักถือค้อนเล็กอันนึงนั่งเคาะตอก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 
<laughs> ไม่ใช่ซุงนี่หว่า
เฮ้นี่อะไรอ่ะ
<chuckles>
บอกท่อประปา
เออ
นี่เจ้าแขวงให้ผม
อ๋อ
ไปเดินท่อประปา
ครับ
ว่า พอเห็นลายเซ็นเจ้าแขวงอะไรก็
<laughs> เอออะฮะ
อย่างเงี้ย
อืม
โจ๊กอ่ะเราเองก็
ครับ อะฮะ ช่องทางลำ
ง งอ่ะ
ครับช่องทางลำเลียงตอนนั้นก็คือผ่านทางด่านอรัญประเทศเข้าไป
อรัญประเทศ
อ่า
ปัจเจียเมนเตย
ครับ
เมืองชายแดนที่ตอนนี้มีปัญหาเยอะแยะเนี่ย
บันเจียนเป็นอ่าฮะ ครับอืม
ก็จะเอารูปมาประกอบ
อา อะฮะ
ไอ้สิ่งที่เล่าเนี่ย
ครับ
ความดิบมันเป็นยังไง
อืมอือฮึ
ทหารไทยเข้าไปยังไง
ครับ อะฮะ
จากประชาชาติอยู่ที่นั่นช่วยกันทำอะไร
อืม ครับเอ๊ะด้วยความที่คุณวิชัยเนี่ยถือตั๋ว license ผู้ลำเลียงสินค้าทุกประเภทเข้าไปที่พัตบองแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นบรรดาแบงก์ไทยที่ได้ license ไปเปิดสาขาที่โน่นที่นี่เนี่ย
หลังจาก มีนายกฮุนเซนแล้ว
อ๋อหลังเลือกตั้งแล้ว
หลังเลือกตั้งแล้วพวกแบงค์ถึงกล้าเข้า
อะไรทุกอย่าง อา เออเออเออครับ
นะฮะแต่ก่อนแบงค์ยังไม่เข้าเนี่ย
อืม ระบบการเงินมันยังไง
คนไทยก็อยากจะค้าขายอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าข้างในเนี่ยใช้ดอลลาร์หมด
อ๋อ
ใช้เป็นดอลลาร์
ครับอือฮึ
เงินเรียวก็ไม่อยากนับกันอ่ะเงินเรียวเอาไว้โปรย
อา ครับ
<laughs> เขาเรียกอะไรนะที่สมัย
<laughs> อะฮะ อืม
คือระหว่างเดินทางไปไหนเนี่ย
ครับ
เด็กมันจะวิ่งผ่านกันข้างถนน
อืม อืม
ชาวไร่ชาวนาเงี้ยแต่ด้วยความจนน่ะ
ครับ อืม
แล้วเราก็หยุดรถไม่ได้ไม่กล้าหยุดรถ
ครับ เราก็
แต่ว่าผมจะแลกเงินมันตั้งเลย
อ๋อโปรยเงินไปให้เขาเก็บเอา
เนี่ยโปรยเงินระหว่างทางเขาก็มาเก็บเงินอย่างเงี้ย
อา ครับอะฮะ
ในความยากจนสมัยนู้นของเขา
เออครับ
ครับ
อือฮึ แล้วเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่มันยังมีการสู้รบกันบึ้มบั้มๆเนี่ยการเดินทางเนี่ยมันเสี่ยงกับการไปเหยียบกับระเบิดเหมือนกับที่กำลังเกิดขึ้นกับทหารไทยตอนเนี้ย
ก็เป็นเพียง
เราระวังยังไงเรายังไง
คือเราก็รู้ตัวนะว่าถ้าลงจากไหล่ถนนไม่มีใครรับประกัน
อ๋อ
เราก็อยู่บนถนนลาดยางกันแล้วกันเพราะมันฝังไม่ได้มันเห็น
ครับ อื
แต่ถ้าไอ้ข้างทางเป็นหญ้าเป็นไม้เนี่ยเราก็ไม่รู้
มๆๆ อืม ครับอะฮะ
ก็เป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่ง
คืออย่าไปเดินบนไหล่ทางอย่าไปวิ่งรถบนไหล่ทาง
นอกทางแล้ว แล้วจะไปมี
อา
navigator นำสักหน่อย
เออมันจะรู้อะฮะ
คนท้องถิ่นเขาจะรู้หลักของเขา
ครับอือฮึอืมนี่ก็เพราะว่ามันมีระเบิดเยอะแยะไปหมดนะครับเออครับ
ครับ ก็เป็นเรื่อง ที่ วันนี้ก็ยังเล่าสู่กันฟังให้ลูกหลานฟังว่า
อือฮึ
ยุคที่
อืม
ความอยากรู้อยากเห็น
ครับ
นะ
อือฮึ
กับความคิดที่บอกพ่อมาจากเมืองจีนเสื่อผืนหมอนใบ
อืม อืม
ท่านรุ่งเรืองได้
ครับ
ทำไมอัวทำไม่ได้
อาๆๆแล้ว
<laughs> ความท้าทายเล็กๆตรงนี้แต่มันยิ่งใหญ่มันทำให้เรามีแรงขับ
ใช่ ใช่ อะฮะ
นะ
แล้วทำไมเข้าไปบุกเบิกตั้งแต่40กว่าปีที่แล้วขณะที่ฮุนเซนก็ยังไม่ได้มีอำนาจทำไมคุณวิชัยไม่อยู่ต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้เพื่อสร้างอาณาจักรธุรกิจ ในกัมพูชา
พูดง่ายว่าอยู่ได้ 3-4 ปี
อ่าฮะ
หมดตูด ภาษาโบราณเรียกว่าหมดตูดคือเขามีเท่าไหร่หมด เพราะมันต้องแจกตลอด
โอ้โหอ่าฮะ
นะฮะ แบมือตลอด
ครับอืม
ขนาดได้สัมปทานลงเลื่อยไม้ทำวงกบประตูหน้าต่างเราก็ว่าดีแล้วนะ
ครับ อืม
จ่ายไปแล้ว
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวอีก5
ครับ
วัน 10 วันก็มีคนหนึ่งมาต้องจ่ายอีก
อ่า บอกอัวยังไม่ได้ <chuckles> ที่ลือจ่ายนั้นมันเขมรอีกฝ่ายหนึ่งอัวอีกฝ่ายหนึ่ง
เหรอ ก็อยู่ที่นั่น
อ่าฮะ
ก็แปลกอย่างนะ มหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยจองตัวผมอยากให้เป็นเล่าให้ฟังว่า
ครับ อืม
คุณวิชัยไปทำธุรกิจได้ยังไง
ครับ <chuckles> นั่นน่ะสิ
ที่รู้มาคุณวิชัยค้ามอเตอร์ไซค์ second hand
<chuckles> เออ
เข้าไปค้าได้ไง
โรงแรมก็ทำค้ามอเตอร์ไซค์ก็ค้าในขณะที่บึมบัมบึมบัม
นะแต่
ไม่มีขื่อมีแป
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเมืองไทยถือว่าเป็นยุทธปัจจัยข้ามแดนไม่ได้
ครับ
เราก็สั่งจากญี่ปุ่นเพราะสมัยนู้นผมมีเทเล็ก
อื ม อ่า
เทเล็กคุณรู้จักไหม
รู้
เนอะนะแต่ถ้ารุ่นหลังจะไม่รู้จักเทเล็กนะก็เคาะเทเล็กไปญี่ปุ่น
ครับ อ่า ฮะ ครับ เออ
นะโอนเงินไปให้ก่อน
ครับ อืม
นะเอามาตู้หนึ่ง
อืม
มอไซค์ second hand เพราะญี่ปุ่นเนี่ยส่ง
ครับ
บะหมี่ก๋วยเตี๋ยว
อืมอ่า อ่าอ่าครับ
นะฮะ พอเขาส่งบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวใช้สักประมาณปีหนึ่งเขาก็ทิ้งเลยเขาไม่ซ่อม
ครับ ใช่ไม่ซ่อมไม่ซ่อม
ค่าใช้จ่ายเขาสูงเกินเขาไม่ซ่อมเขาทิ้งเลยเราก็ให้คนไปเหมาอย่างนี้มา
ครับ อ่า
เนี่ยค้าของเก่า
ครับเออ
เหมามาตู้แต่ถ้ามาเมืองไทยก็โดนภาษี
เออ เออ
3 เท่า
เออ
4 เท่า
แล้วก็ไปต่อไม่ได้เพราะเป็นยุทธปัจจัย
ไปต่อออกนอกเมืองก็ไม่ได้
เออ
เอาไปสิงคโปร์แล้วเพื่อนรับให้หน่อย
อ๋อนี่คือผลดีของไปอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยมันเป็นรวมมิตรเลยนะ
มัน
<laughs>
มีทุกรูปแบบอยู่ในฮ่องกงหมด
โอ้ โห โอ้ โหนี่ได้เพื่อนนานาชาติเลยอ่าฮะ
นะฮะเราเรียนรู้ เรียนรู้แล้วก็มีเพื่อนแล้วก็คุยเขาก็บอกเฮ้ยมึงส่งมานี่สิสิงคโปร์
ครับ อืมมาแปลงสัญชาติก่อน
มาที่ท่าเรือตรงนี้นะเอาชื่ออย่างนี้นะเองทำ
มาแปลงสัญชาติ
LC แล้วมาส่งตรงนี้แล้วเราก็บินไปสิงคโปร์
<laughs> อ่า อืม
นะฮะ
ครับ
เอาลูกน้องไปคนแล้วก็ไปนั่งเช็คเลขคัสซี
เออ ครับ
เลขเครื่อง
อืม
มอเตอร์ไซค์ทุกคันทำความสะอาด
ครับ
เสร็จปุ๊บ
อ่าฮะ
ออกบิลใหม่
อ่า
เพื่อนทางนู้นออกบิลให้ใบว่าส่งจากสิงคโปร์เข้า
<laughs> ครับ เข้ากัมพูชาเข้าเขมร อ่าฮะ
พนมเปญ
อ่าฮะ
อ่ะมันก็จบเราไม่เกี่ยวเพราะเราส่งเข้านู่น
ครับ <laughs> ใช่ อ่า
<laughs>
ฮะ
มันมีอะไรที่แปลกๆเยอะ
เออ อืมอืม
ทุกวันนี้หมูเถื่อนก็ใช้วิธีนี้
อ๋อที่มัน
หมูเถื่อนที่เข้ามาเมืองไทยไอ
เออ ครับ
หมูกระทะที่กินกันอุตลุดทั้งหมู่บ้านที่ไหนที่ไหนเต็มทุกตอกทุกซอย
อ่า อ่า ครับ อืม อืม อ่า
วันนี้อาจจะมาใหม่นะเพราะอเมริกาให้สัญญาเอาหมูไป
ฮะ ครับ
1% ก็พอ
อ่า
รัฐบาลไทยบอกว่า 1% คุมไม่ได้หรอก
อืม อ่าใช่
คุมไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ที่เถื่อนกันทั้งบ้านทั้งเมืองตอนนี้ก็ยังจับใครไม่ได้เลย
พอคุมไม่ได้เนี่ยมันเดี๋ยวมันมากัน เต็มไปหมดแล้วเราก็รู้ว่าหมูอเมริกาเนี่ย
อ่าฮะ ครับ เออ
ใช้สารเร่งเนื้อแดง
ใช่
ซึ่งเราห้ามแทบเป็นแทบตาย
อืม
แล้วปล่อยให้เข้าอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
ผมบอกว่า
อืม
ไม่รู้นะเราไม่ได้เป็นเบอร์ใหญ่นะเราก็
ครับ เออเออเออ
ทำไมต่อรองไม่ได้
ใช่ใช่
อนามัยของประเทศไทยอะ
เออ ใช่
นะ
อ่าฮะ
นอกเรื่องไปละเอากลับเข้ามาตรงที่ว่า
ใช่ใช่อ่าฮะ เออ
สิงคโปร์มันก็รับลูก
อืม
มันก็หากินได้กำไร
ครับเออ
นะฮะ
อ่าฮะ
ก็เป็นที่มาผมค้ามอไซค์จากญี่ปุ่นส่งเข้า
เออ มามามาแปลงสัญชาติ
สิงคโปร์ <laughs> ออกตั๋วใหม่
ที่สิงคโปร์
ออกตั๋วใหม่ใบแล้วก็ส่งเข้าไป
<laughs> แล้วก็เข้าไปที่เขมร อ่าฮะเออ
ครับ
ครับ